มาแล้วครับเพื่อนเพื่อน
มึงมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย แล้วมึงสองคนยังไงสิ
เออคือ
หรือว่ามึง
กู
มึงกูชอบโรงอาหารคณะกูอะดิกับข้าวอร่อยใช่ไหมล่ะ
ใช่ข้าวมันไก่ที่นี่นะน้ำจิ้มเด็ดแล้วกูมาโรงอาหารมึงพอดีใช่ปะแล้วกูก็เจอมันพอดี
อ๋อก็เลยนั่งด้วยกัน
เออใช่
มึงอารมณ์ไม่ดีเหรอเป็นไรวะ
เจอใครไม่รู้แกล้งแม่งตัวใหญ่กว่าควายแล้วทำตัวเป็นเด็กชิบหายเลย
แสดงว่ามีคนมาแกล้งมึงใช่ปะ
ก็เออดิ
กูจะไปจัดการมันให้กูจะไปตบตบตบมึง
ตำรวจตำรวจ
Bombastic side
มึงลงมาทำไม
มึงจะกินข้าวไม่ใช่เหรอ
ไม่เคยมากินร้านแบบนี้เหรอ แล้วมึงอะกินอะไร
เหมือนมึงอะ
อะไรนะ
เหมือนมึงอะ
อืมสั่งไม่เป็นเลยดิ
เผ็ดชิบหายเลย
มองหาพ่อ
ยิ้มไหนของมึงวะ
ขอซ้อมมะเขือเทศหน่อยดิ ขอซ้อมมะเขือเทศ
ไป
เอามะเขือเทศไปหั่นให้หน่อย หั่นเป็นแว่นนะ
ทำเป็นแว่น
แค่นี้ทำได้ใช่ปะ
แค่นี้จิ๊บอยู่แล้ว รอดูแล้วกัน
ทำไมนานจัง
กูทำเสร็จแล้ว แต่มันบอกกูทำผิด อืม
เออ กูบอกแล้วไม่ใช่แบบนี้ มันต้องเป็นแว่นกรอบเหลี่ยมอ่ะใช่ไหมข้าวฟ่าง
เนี่ย เป็นแว่นเนี่ย ก็ทำได้นี่
เอ้ามันเออมันหอมอ่ะ
เออ นี่มันหอมไง
คนตรงนี้มันคนเสียสติหมดเลยที่พยายามจะคุยกับกูเนี่ย อะไรวะเนี่ย